บทที่ 665 เจียงเฟิงตกใจและพูดว่าอะไรนะไม่เห็นกงเทียนหลงเหรอเขาอยู่ในห้องโถงเมื่อกี้คุณไม่เห็นหรือไม่ ฝ่าบาทเมื่อข้ามาที่ห้องโถงครั้งแรกที่นั่นไม่มีใครอยู่ในห้องโถงแวงเทียนบ้ากล่าวอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเจียงเฟิงมืดลงเมื่อเขาได้ยิน มันไม่ดีเจ้าสารเลวกองเทียนลองอาจซ่อนตัวหรือหลบหนีดังนั้นรีบค้นหามันแม้ว่าวันนี้เจ้าจะขุดดินลงไป3 ฟุตเจ้าก็ต้องหาเจ้ากองไอ้สารเลวนั่นให้เจอเทียนลองสำหรับฉันเข้าใจไหม ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวของกองอี้อิงเก้ในครั้งนี้ยังคงเป็นกองเทียนลองและเอเก้เทียนยังแต่ต้องเจียงเฟิงนิลินเท่านั้น เมื่อคิดว่ากองเทียนลองไม่เพียงต้องการฆ่าตัวตายแต่ยังลักพาตัวกองอี้อิงเก้ไปด้วยเจียงเฟิงปรารถนาให้เขาฆ่ากองเทียนลองทันทีเพื่อล้างแค้นที่เขาเกลียดชัง เข้าใจแล้วหวังเทียนป้ากล่าวอย่างเคร่งขรึมวินาทีต่อมาแวงเทียนบ้าโบกมือและตะโกนค้นหาค้นหาฉันอย่างหนัก ผู้คนหลายร้อยหลั่งไหลเข้าไปในเมืองอี้อิงฮัวฟุตแบทเกือบจะพลิกเมืองอี้อิงฮัวฟุตติวคว่ำแต่ไม่พบกองเทียนลอง ฝ่าบาทมีประตูหลังในเมืองฟุตบาทและประตูหลังเปิดอยู่หลานชายของกงเทียนหลงน่าจะหนีออกทางประตูหลัง หวังเทียนป้าพูดอย่างโกรธเคืองเจียงเฟิงมองดูเวลามันไม่นานกงเทียนหลงวิ่งได้ไม่ไกลนักท้องฟ้ามืดครึ้มมันไม่ง่ายเลยที่จะนั่งแท็กซี่ที่นี่ช่วยสำรองรถให้ฉันด้วยรถของฉันขับไม่สะดวกถ้าคุณคืนนี้ปล่อยฉันนะถ้าฉันเจอไอ้สารเลวนี้ ฉันจะฆ่ามันถ้าฉันขับรถชน ในตอนแรกเจียงเฟิงไม่ได้สนใจกองเทียนลองเลยแม้แต่น้อยในมุมมองของเจียงเฟิงกงเทียนหลงเป็นเหมือนตั๊กแตนอย่างมากก็แค่กระโดดไปมา ตราบใดที่เขาและกองอี้อิงเก้ไม่ได้ถูกคุกคามทุกอย่างก็ปกติดี แต่คราวนี้กองเทียนลองละเมิดผลกำไรของเจียงเฟิงอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นครั้งนี้กงเทียนหลงต้องจ่ายด้วยเลือด ตัดหญ้าไม่ได้เอารากออกแต่สายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิก็พัดมา งอกใหม่เขาต้องป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งนี้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาแต่ครั้งต่อไปอาจแตกต่างออกไป ไม่มีปัญหา ฝ่าบาทเจ้าจะขับรถคันไหนออกไปข้างนอกก็ได้ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า หวังเทียนป้าพูดอย่างรวดเร็ว ตกลง เจียงเฟิงออกจากเชอรี่บลอสซัมฟุตบาทซิตี้โดยไม่ลังเลทักทายกองอี้อิงเก้และเขาก็ตรงไปที่ฮงกวงระดับ5ดาว ในเวลาเดียวกันกองเทียนลองได้วิ่งหนีไปแล้ว กองเทียนลองหายใจไม่ออก เหงื่อไหลออกจากร่างกายเขาหอบอย่างหนักและเช็ดเหงื่อเย็นที่หน้าผาก ให้ตายเถอะฉันกลัวแทบตายทำไมผู้ชายคนนี้แวงเทียนบ้าถึงมาที่นี่อีก เจียงเฟิงเป็นของเขาเองการรักษาสิทธิ์และผลประโยชน์ของเจียงเฟิงเช่นนี้ แผนของกองเทียนลองในครั้งนี้ไม่สามารถเข้าใจผิดได้เขาไม่เคยคิดเลยว่าแวงเทียนบ้าจะเข้ามาขัดขวางสถานการณ์ ในความคิดของเขาแวงเทียนบ้าเป็นคนนอกแม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจียงเฟิงแต่แวงเทียนบ้าก็ไม่สามารถออกไปต่อสู้กับเอเก้เทียนยังได้ ทั้งสองฝ่ายต่างก็เป็นยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆในเมืองจงยวนถ้าแวงเทียนบ้ามาก็ไม่น้อยไปกว่าการประกาศสงครามกับเอเก้เทียนยังมันเกิดขึ้นกระทันหันจนกองเทียนลองรู้สึกหวาดกลัว เขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและรีบหนีออกจากประตูหลังของเมืองซากุระฟุตบาทเหตุใดจึงไม่มีที่เรียกแท็กซี่ในสถานที่นี้กงเทียนหลงถามอย่างกังวล รถของเขาอยู่ที่ทางเข้าหลักและเขาหนีออกทางประตูหลังดังนั้นเขาจึงขับรถไม่ได้ด้วยซ้ำลือลั่นทันใดนั้นเมฆที่มืดครึ้มก็ฟ้าร้องและฝนห่าใหญ่ก็ตกลงมาทันที เมื่อฝนตกหนักฝูงชนของยานพาหนะบนถนนก็หายไปอย่างรวดเร็วกองเทียนลองกัดฟันช่างมันเถอะ สิ่งสำคัญคือต้องหนีในเวลานี้เจียงเฟิงขยะนี้ไม่ควรสังเกตว่าฉันหนีไปก่อนที่ขยะนี้จะตอบสนองฉันต้องออกจากสถานที่ที่ถูกและผิดนี้โดยเร็ว หลังจากคำพูดจบลงกองเทียนลองต้องการรีบฝ่าสัญญาณไฟจราจรโดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยล้าเขาแอบดีใจและหนีไปได้ในที่สุด เมื่อกองเทียนลองกำลังจะวิ่งฝ่าสัญญาณไฟจราจรรถตู้คันหนึ่งก็พุ่งออกไปทันทีและคนขับก็นั่งอยู่บนเจียงเฟิงผู้สังหาร บทที่ 666 เจียงเฟิงรอข้าก่อนข้ายังไม่จบเรื่องเจ้าครั้งนี้ข้าฆ่าเจ้าไม่ได้คราวหน้าข้าจะฆ่าเจ้าแน่นอนกงเทียนหลงกล่าวด้วยสายตาเหี้ยมโหด เจียงเฟิงหัวเราะเยาะตัวเองให้โอกาสคุณอีกครั้งหรือคุณคิดมากไปจริงๆฝนตกหนักทำให้เสื้อผ้าและผมของกองเทียนลองเปียกโชคและกองเทียนลองไม่ได้สังเกตว่าแสงวาวลิ่งกำลังมาอย่างรวดเร็ว เจียงเฟิงมารอดูกันกองเทียนลองเร่งความเร็วของเขาในขณะนี้จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองไม่รู้จบเขาแค่ต้องการฆ่าเจียงเฟิงหวู่ ขณะที่กงเทียนหลงฝืนฝ่าสัญญาณไฟจราจรหงกวงระดับ5ดาวก็เกือบจะกลายเป็นภาพลวงตาและขับรถเข้าหากงเทียนหลงอย่างดุเดือดไม่ดีในขณะที่ใกล้เข้ามากองเทียนลองก็กลับมามีสติสัมปชัญญะ ช่วงเวลาที่กองเทียนลองสังเกตเห็นหงกวงระดับ5ดาวเข้ามาใกล้เขามันก็สายเกินไปที่เขาจะล่าถอยบูม ทันใดนั้นด้านหน้าของรถหงกวงระดับ5ดาวก็กระแทกเข้ากับร่างของกองเทียนลองและร่างของกองเทียนลองก็ถูกกระแทกอย่างแรงเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่และกระเด็นไปไกลกว่า10 เมตรมีงี้ ดวงตาของกองเทียนลองมืดลงและเขาก็หมดสติไปอย่างสมบูรณ์ เลือดไหลลงเอวของกองเทียนลองและหัวของเขาก็เปื้อนไปด้วย เจียงเฟิงมองไปที่กองเทียนลองที่ล้มลงบนถนนและพูดอย่างเย็นชากองเทียนลองคุณขอทั้งหมดนี้ มีการเฝ้าระวังที่สี่แยกและเจียงเฟิงไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าและไม่ได้ลงจากรถเพื่อตรวจสอบว่ากองเทียนลองตายหรือยังมีชีวิตอยู่เมื่อหันศีรษะไปรอบๆเจียงเฟิงก็จากไปอย่างเด็ดขาด ฝนตกหนักแต่กองเทียนลองซึ่งนอนไม่ได้สติอยู่ในน้ำอยู่คนเดียวทันใดนั้นก็มีเสียงเบรกกระทันหันทันใดนั้นรถก็หยุดทีละคันและเจ้าของรถหลายคนก็ตกใจเมื่อเห็นกงเทียนหลงนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น คลื่นแรงคลื่นแรงเจ้าของรถหลายคนรีบออกไปเพราะกลัวจะมีปัญหาและเจ้าของรถหลายคนที่มีเจตนาดีกดหมายเลข120 120และกองเทียนลองก็ถูกพาตัวไปอย่างรวดเร็ว ฝ่าบาทท่านติดต่อกับหลานชายของกงเทียนหลงได้หรือไม่ เมื่อเห็นการกลับมาของเจียงเฟิงหวังเทียนป้าถามด้วยความสงสัย เจียงเฟิงลงจากรถและกระซิบว่าเราตามทันแล้วไอ้งี่เง่าตัวนี้ถูกชนและตอนนี้ยังไม่รู้ชีวิตและความตายของเขา มีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงทางแยกดังนั้นโปรดใช้ความระมัดระวังเมื่อจัดการรถคันนี้เข้าใจแล้วฝ่า บาทหวังเทียนป้าตอบหลังจากจัดการกงเทียนหลงเรียบร้อยแล้วเจียงเฟิงก็รู้สึกสบายใจขึ้นมากเขาไม่ใช่ตัวก่อกวนแต่อย่าพยายามอึและฉี่ใส่หัวเขาผู้คนไม่รุกรานฉันฉันไม่รุกรานผู้อื่น ชีวิตและความตายเป็นสิ่งที่หยาบคายแค่ทำมันถ้าคุณไม่ยอมรับมันแม้ว่ากองเทียนลองจะรอดชีวิตจากหายนะครั้งนี้ฉันเกรงว่าเขาจะชั่งน้ำหนักอย่างระมัดระวังก่อนที่จะคิดผิดในอนาคต แน่นอนว่าเจียงเฟิงหวังว่าจะกำจัดกองเทียนลองคนงี่เง่าให้ได้สักครั้งเกิดอะไรขึ้นกับเอเก้เทียนยังเจียงเฟิงถาม หวังเทียนป้าหัวเราะเบาๆและพูดว่าชายชราเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงแล้วและขยับไม่ได้ไปดูเจียงเฟิงเย้ยหยัน เมื่อพวกเขามาถึงห้องพวกเขาเห็นชายร่างกำยำกลุ่มหนึ่งกำลังยกกางเกงของพวกเขาอย่างพึงพอใจ ขณะที่เจ้าสัวเทียนหยางรุ่นใหญ่กำลังนอนอยู่บนเตียงและร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด การถูกผู้ชายกลุ่มใหญ่ล้อเล่นความรู้สึกแย่ๆนี้ทำให้เอเก้เทียนยังไม่อยากลองอีกเลยฝันร้ายฉากตอนนี้ไม่น้อยไปกว่าฝันร้าย เมื่อมองไปที่เอเก้เทียนยังที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจียงเฟิงก้าวไปข้างหน้าและเยาะเย้ยหัวหน้าเอเก้มันดีไหมที่ได้เล่นด้วยคุณเป็นปีศาจคุณเป็นปีศาจเอเก้เทียนยังหวาดกลัว เมื่อเห็นใบหน้าที่ตื่นตระหนกของเอเก้เทียนยังเจียงเฟิงก็หัวเราะในใจคนชั่วถูกทรมานโดยคนชั่วเท่านั้นเพื่อลงโทษเอเก้เทียนยังเขาไม่รังเกียจที่จะเป็นคนชั่วและเขาไม่รังเกียจที่จะทำสิ่งที่คลุมเครือ บทที่ 667 หวังเทียนป้ามองไปที่เจียงเฟิงและถามว่าฝ่าบาทเราควรทำอย่างไรต่อไป หากสิ่งนี้ไม่กำจัดรากเหง้าของมันเมื่อมันตอบโต้ในอนาคตจะมีปัญหาไม่รู้จบงั้นฆ่ามันซะเจียงเฟิงพูดอย่างเย็นชา เมื่อตัวละครที่โหดเหี้ยมอย่างเอเก้เทียนยังไม่ถูกกำจัดมันจะกลายเป็นปัญหาร้ายแรงในอนาคตและเขาจะต้องป้องกันมัน ไม่ อย่าฆ่าฉันได้โปรดอย่าฆ่าฉันอาจารย์เจียงไม่ต้องกังวลอาจารย์เจียงไม่ต้องกังวลฉันไม่มีวันแก้แค้นอาจารย์เจียงไม่จำเป็นต้องฆ่าอาจารย์เจียงฉันรู้ว่าฉันผิดฉันผิดจริงๆหนังศีรษะของเอเก้เทียนยัง มึนงงในฐานะคนรุ่นยักษ์เอเก้เทียนยังต้องการเงินและอำนาจและผู้หญิงเขาไม่ต้องการตายเลยแวงเทียนบ้าโบกมือและยิ้มอย่างน่ากลัวพี่น้องมาพบอาจารย์เอเก้ ระหว่างทาง ใช่ หัวหน้ากลุ่มน้องชายตอบทีละคนคนกลุ่มหนึ่งถือมีดพระในมือและเข้าหาแวงเทียนบ้าด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรพวกเขากำมีดพระแน่นและต้องการสับเอเก้เทียนยังเป็นชิ้นๆเอเก้เทียนยังหวาดกลัวจนตัวสั่นไปทั้งตัวเขามองไปที่เจียงเฟิงและขอร้องว่าท่านอาจารย์เจียงเพราะฉันมีตาแต่ไม่รู้จักภูเขาไท่เพราะฉันมีตาที่ไม่รู้จักภูเขาไท่ขุ่นเคืองท่านอาจารย์เจียง อาจารย์เจียงท่านจำความผิดของคนร้ายไม่ได้มาหาทางออกกันเถอะ ใบหน้าของเจียงเฟิงยังคงสงบนิ่งเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอย่างเอเก้เทียนยังกี่ตระกูลแล้วที่โดนรังแกแบบนี้เลวแบบนี้ควรโดนลงโทษฆ่าเขาเร็วเข้า หวังเทียนป้าพูดอย่างเย็นชา ฆ่าหลายคนโน้มตัวไปข้างหน้าและลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับมีดพระในมือคุมคนไว้ใต้มีด ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องอู้อี้ก็ดังขึ้น เซียวจ้านซึ่งมีเสื้อผ้าเปียกอยู่บุกเข้าไปเขามองไปที่เจียงเฟิงและหอบหายใจพี่ชายช่วยฉันหน่อยอย่าฆ่าเซี่ยเทียนหยาง โอ้พี่เซียวคุณรู้จักเขาไหมเจียงเฟิงรู้สึกประหลาดใจ เซียวจานมองไปที่เอเก้เทียนยังด้วยสายตาที่ซับซ้อนและเขาหายใจเข้าลึกๆมันยากที่จะอธิบายเรื่องนี้ฉันจะบอกคุณทีละคนในภายหลัง เอาล่ะพี่เซียวฉันจะให้หน้าคุณฉันจะ ไปถึงคุณแวงเทียนบ้าไปกันเถอะเจียงเฟิงกระซิบ เขาเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเซียวจ้านและเซี่ยเทียนหยางนั้นไม่ปกติเซียวจ้านเป็นเพื่อนแท้เพียงคนเดียวของเขาในช่วง3 ปีที่ผ่านมาและเซียวจ้านก็ช่วยเหลือเขามากในช่วง3 ปีที่ผ่านมา ใบหน้านี้ความโปรดปรานนี้เขาเจียงเฟิงมอบให้ เอเก้เทียนยังผู้มาจากเจียงเฟิงได้รับการยกย่องว่าเป็นยักษ์ใหญ่แห่งยุคเซ็นทรัลเพลนแต่เขาอ่อนแอมากต่อหน้าเขาจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม หากเอเก้เทียนยังก่ออาชญากรรมอีกครั้งเจียงเฟิงจะส่งเอเก้เทียนยังไปทางทิศตะวันตกโดยไม่ลังเล หลังจากออกจากประตูเจียงเฟิงก็กระซิบกับแวงเทียนบ้ารีบตรวจสอบฉันหวังว่าคุณจะพบตัวตนที่แท้จริงของ brother เซี่ยวจานโดยเร็วที่สุด ตรวจสอบแต่ฉันจะหาให้เร็วที่สุด แวงเทียนบ้ากล่าวด้วยความเคารพ มันไม่ง่ายที่จะตรวจสอบ เจียงเฟิงไม่แปลกใจเกินไปเขารู้สึกว่าเซี่ยวจานไม่ใช่คนธรรมดา ดังนั้นเจียงเฟิงจึงพูดอีกครั้ง เป็นงานหนักระดมทรัพยากรทั้งหมดที่อยู่ข้างคุณและตรวจสอบอย่างระมัดระวังอี้อิงเก้ค่อนข้างหวาดกลัวเอาอี้อิงเก้กลับไปปล่อยให้ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วข้าจะไป ด้วยความเคารพฝ่าบาทแวงเทียนบ้ากล่าวด้วยความเคารพ หลังจากขึ้นรถปอร์เช่ 911 แล้วเจียงเฟิงยิ้มอย่างอ่อนโยนที่กองอี้อิงเก้ อี้อิงเก้ไม่ต้องกลัวว่าฉันอยู่ที่นี่กลับบ้านกันเถอะเจียงเฟิงเหยียบคันเร่งพากองอี้อิงเก้และขับรถไปที่เซนจูรี่เทียงเคง วิลล่าภายในคฤหาสน์ของหญิงชราหญิงชรากงดูเศร้าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเทียนหลงยังไม่ตอบบีบในขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น สวัสดีคุณคือครอบครัวของกองเทียนลองหรือไม่กองเทียนลองประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงบาดเจ็บสาหัสและหมดสติและชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตรายได้ทุกเมื่อมาดูครอบครัวของคุณกันเถอะ โรงพยาบาลโทรมา อะไรกองเทียนลองประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ชีวิตตกอยู่ในอันตรายได้ตลอดเวลาบูมทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาหญิงชรากองก็ดูเหมือนจะโดนสายฟ้าฟาดใบหน้าแก่ของเธอแข็งทื่อและโทรศัพท์ในมือก็เงียบลง